ทั้งหลาย เพื่อได้ขอขมาในวันปีเก่าล่วงไปแล้วปีใหม่แล้วก็มารอดมาถึงปีใหม่ไทยนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสิบ สิบห้าไปแล้วถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยบัดนี้เจ้าภาพมีมูลศรัทธามีผู้ใหญ่ ที่ปามรวัดหมู่หนึ่งเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่และญาติโยมทั้งหลายในหมู่หนึ่งก็ดีหลายๆก็ดีได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ขอบุญบารมีแห่งศีลบารมีแห่งทานบารมีแห่งภาวนาที่มูลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญด้วยดีได้ทำบุญในดิถีขึ้นปีใหม่ไทยในวันนี้ก็ให้คุณกุศลคุณความดีเหล่านั้นจงมาปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันมูลศรัทธาทุกผู้ทุกคนทั้งหลายขอให้มีความสุขกายและสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยอย่าได้มีพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นขอให้มีหมดไปสิ้นไปอันตรายทั้งหลายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์เหลาเหล็กสัพพเคราะห์เหลาเงินสัพพเคราะห์เหลาทองสัพพเคราะห์ที่นั่งสัพพเคราะห์ที่นอนสัพพเคราะห์ทางเดินสามแพร่งสี่แพร่งสัพพเคราะห์ผีเจ็ดป่าช้าสัพพเคราะห์วันก็ขอให้หายสัพพเคราะห์เดือนก็ขอให้คลายสัพพเคราะห์ปีก็ขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟวิวันชัยเยสัพพะกานังสัพพะดาพังพระวันตุเมรักขันโตสุรักขันโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภอายุวันโนทุกขังพลัง